ถูกผัวฝรั่งไล่ออกจากบ้าน เพราะทำงานมากเกินไป อ๋อ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น้องคนหนึ่งเล่าให้ฟัง เมียฝรั่งหลาย ๆ คนก็เป็นอย่างนี้ แต่ว่าผัวเขาไม่มีปัญหา แต่ครอบครัวไหนที่เป็นแบบนี้และผัวมีปัญหาแบบนี้ เราก็ต้องเอาใจใส่เขาบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะมา โอ้โฮ โกยเงินมาทำงานอย่างเดียว โดยที่ว่าไม่ได้คิดถึงว่า เขาอยู่กับเราในฐานะสามี ไม่ใช่ว่าอยู่กับเราในฐานะเพื่อนร่วมห้อง หรือว่าอยู่กับเราในฐานะที่ว่า แค่คอย แค่ทำวีซาให้เรามาเฉยๆ มาถึงที่นี่เราทำงานทำการอันนู้นอันนี้ โดยที่ว่าไม่สนใจความรู้สึกของเขาเลยว่าเขากลับมาเขาอยากจะกินข้าวกับเมีย บางครั้งเขาก็อยากจะดื่มกาแฟกับเมีย กินอาหารเช้ากับเมียบ้างเหมือนกันนะ เรื่องนี้น้องคนเนี้ยแต่งงานมากับฝรั่ง ก็ด้วยความที่เมียฝรั่งนะหลาย ๆ คนอะนะ ก็มีฐานะที่ไม่ได้สบายมากมายจากทางครอบครัวมาเนาะ ตอนนี้พอได้มาทำงานจริง ๆ อะ ก็งกไง ก็งกไง เห็นเงินแล้วเห็นอะไร อุ๊ย ตายแล้วเงินมันเยอะอย่างนั้นอย่างงี้ คราวนี้การไปทำงานเนี่ย งานอะไรก็ทำหมดอะ ใครเขาจ้างไปพุดเส้นตรงไหน ใคร ไปพุดเส้น ไปทำความสะอาด ไปทำความสะอาดตรงไหน ใครเขาจ้างไปทำอะไรตรงไหน ไปดูแลคนแก่หรืออะไร ไปหมด ไปหมด ตอนหลังน้องเขาเนี่ยเริ่มมาทำงานนวด ทำงานนวดเนี่ยก็จริง ๆ แล้วอะ ในอำเภอที่น้องเขาทำงานเนี่ย ที่น้องเขาอยู่เนี่ย ก็มีงานนวด ร้านนวดอะ แต่ว่ามันเป็นบ้านนอกไง มันเป็นบ้านนอก ค่าแรงมันไม่ได้สูงเหมือนในเมือง ก็จับพลัดจับผลูมีเพื่อนคนหนึ่งติดต่อมาว่า เขาเปิดร้านนวดในเมืองใหญ่ เขาให้ค่าแรงแพงกว่า เมืองที่น้องเขาอยู่ แล้วก็ลูกค้าเขาเยอะ ลูกค้าเขาเยอะ คือน้องสามารถไปทำงานที่นั่นได้ แต่มันไกลไงทุกคน ก็ปัญหาก็คือว่า มันไกล มันไม่สามารถไปกลับได้ เพราะว่ามันไกลมาก ก็เลยว่าคุยกับสามี สามีก็ดีนะ อันนี้สามีตามใจนะคะ สามีดี ก็บอกสามีว่า เธอ เพื่อนฉันน่ะเขาเปิดร้านนวด แล้วตอนนี้ฉันอยากไปช่วยเขา ฉันอยากไปช่วยเขา คือแต่ฉันน่ะต้องไปค้างที่นั่นแล้วอาทิตย์หนึ่งฉันจะกลับมาบ้าน 1 ครั้ง อันนี้นะอาทิตย์กลับมาบ้าน 1 ครั้ง โดยที่ไปทำงานร้านนวดในเมืองใหญ่ เพื่อจะได้ค่าแรงสูงๆ เงินเยอะๆ ก็ไป ไอ้ผัวน่ะเข้าใจนะ ผัวเข้าใจว่า เมียอยากไปช่วยเพื่อน เข้าใจ แล้วผัวก็รู้จักเพื่อนคนนั้นด้วยไง ก็เลยเข้าใจว่า โอเค เขาไม่มีคนก็คือ เมียเราไปช่วย ตอนนี้มันนานเข้านานเข้า เมียเนี่ย จากที่ว่าไปช่วย ที่บอกว่าขอเขาไปช่วยเขาเดือนหนึ่ง มันไม่ใช่เดือนแล้ว คือไปน้องเขาไปเนี่ยนะ เขาบอกว่าไปอาทิตย์หนึ่งกลับมาบ้าน 1 ครั้ง กลับมาบ้านก็มาอยู่กับผัววันหนึ่ง คือกลับวันเสาร์ กลับวันเสาร์ แล้วก็วันจันทร์ไป วันอาทิตย์ก็มาอยู่กับผัวประมาณนี้เนาะ ใหม่ๆผัวก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้ว่าอะไร หลังๆผัวชักเริ่มไม่พอใจ ผัวบอกว่าเธอแต่งงานกับฉันเนี่ย เพื่อมาทำงาน หรือว่าอยากมีผัว อยากมีครอบครัว เอาให้แน่ เธอคิดดูให้ดีนะ 1 อาทิตย์เธอมาหาฉันแค่ 1 วัน แต่เธอไปอยู่กับเพื่อนเธอไปทำงาน 5-6 วัน ถามว่ารายได้ที่เธอมีคือก็จริงๆแล้วเขาไปทำงานที่นั่นเขาก็ทำงานแค่ mini job คือทำงานนิดๆหน่อยๆ unpaid นิดๆหน่อยๆแต่จริงๆแล้วรายได้อะคือไปอยู่กับเขาเลยไงไปกินไปอยู่ที่นั่นเลยมันก็เหมือนการทอดทิ้งสามีให้อยู่คนเดียวสามีก็ใหม่ๆก็ไม่มีปัญหาใดๆพอช่วงหลังก็มีปัญหา สามีบอกว่าฉันแต่งงานกับเธอฉันอยากมีครอบครัวอยากมีเมียกลับมาจากทำงานฉันก็อยากเจอเมียฉัน ตื่นเช้ามาวันหยุดฉันก็อยากกินอาหารเช้ากับเมียฉันนอนกลางคืนฉันก็อยากนอนกับเมียฉัน มันไม่ใช่ว่านอนกับเมียหมายถึงว่าอุ๊ยจะต้องมีอะไรกันทุกวันมันไม่ใช่เช่นนั้นแต่ คือแต่งงานมาแล้วอะมันก็เราแต่งงานกับใครสักคนคนนั้นก็ต้องอยู่กับเราถูกไหมคะไม่ใช่ว่าเราแต่งงานมาแล้วแต่เราไปอยู่ที่นู่นที่นี่เราแต่งงานเฉพาะในนามเขาบอกผัวเขาบอกนะฉันไม่ได้รับจ้างแต่งงานกับเธอ ถ้าเธอทำอย่างงี้ฉันจะส่งเธอกลับฉันจะไปแจ้งนี้เขาจะไปแจ้งอำเภอเลยนะคะว่า เมียเขาไปทำงานต่างเมืองแล้วนานๆกลับมาทีอะไรประมาณนี้เขาไปแจ้งเลยเขาจะไปแจ้งเลยฝรั่งเขาบอกเขาจะไปแจ้งเลย คือเอาเป็นเรื่องเป็นราวเลยเพราะเขาถามเมียเลยว่าเธอคิดว่ายังไงคือเขายื่นข้อเสนอนี้กับเมียเขาหลายครั้งแล้วว่าการที่ไปทำงานแบบนี้มันไม่ถูกต้องเขาไม่ต้องการให้เมียไปทำงานแบบนี้ คือในเมืองอะ คือต้องมีเวลาให้ครอบครัวบ้างในเมืองที่เขาอยู่ก็มีแต่ว่า เมียไม่เอาไงเมียก็ไปไกลเรื่อยๆตอนแรกบอกว่าไปช่วยเพื่อนที่เปิดร้านใหม่พอตอนหลังๆไปไกลจากเมืองนั้นเรื่อยๆคือเมืองไหนที่ให้ค่าแรงสูงแล้วก็มีที่พักให้อะไรไปแบบว่า ไปเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะคราวนี้ฝรั่งน่ะเขาแต่งงานมาเขาใช้เงินแต่งงานเรามาเขาก็ต้องมีฐานะพอสมควรเขาเลี้ยงเราได้ ผัวเขาบอกว่าฉันเลี้ยงเธอได้ฉันแต่งงานมากับเธอแต่สิ่งที่เธอดิ้นรนไปเนี่ยเธอไปหาเลี้ยงครอบครัวเธอที่ประเทศไทยฉันถามหน่อยสิว่าเธอแต่งงานมากับฉันเพื่อมาทำงานหรือว่าเธอรักฉันแล้วอยากมีครอบครัวกับฉันอยากใช้ชีวิตคู่กับฉัน เขาผัวให้ยื่นข้อเสนอให้ไปคิด ให้น้องเขาไปคิดน้องเขาก็โอ๊ยทะเลาะกันแค่นี้ไม่ได้ใส่ใจหรอกก็หายไปอีกเป็นอาทิตย์กลับมาใหม่ก็อยู่อย่างนี้จนตอนหลังผัวคิดว่ามันไม่ใช่แล้ว ผัวบอกว่าถ้าเกิดเธอยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็ฉันจะเชิญเธอออกจากบ้าน เราต้องแยกกันอยู่ แล้วก็หย่ากันแล้วก็เธอไม่ต้องกลัวว่าฉันจะต้องเลี้ยงดูเธอหรือว่าจะต้องจ่ายเงินให้เธอเพราะฉันมีหลักฐานทั้งหมดว่าเธอทอดทิ้งฉันแบบไหนอะไรยังไงแล้วก็เธอไปทำงานคือพูดง่ายๆว่าทำงานไม่ได้ทำงานทำงานมืดอะประมาณนั้นเมียไปทำงานมืดประมาณนั้นเขาก็เลย อยากจะแจ้งจับเมียพร้อมแล้วส่งกลับประเทศไทยอ้าวนี่อันนี้คือมันเป็นความผิดของน้องเขาเองนะเราจะบอกให้ความผิดของเขาที่เขาทำแบบนี้เขาไม่ได้อยู่ในประเทศ ที่ว่า อันนี้น้องเขาไม่ได้บอกประเทศมานะว่าอยู่ประเทศไหนอันนี้พี่ก็ไม่ล่วงล้ำเพราะว่าเขาเล่ามาแค่นี้บางครั้งบางเรื่องนะของคนไทยด้วยกันที่เขาเล่ามาเนี่ยถามเขาว่าอยู่ประเทศไหนอะไรเนี่ยบางคนเขาไม่ยอมบอกเขาอยากจะเล่าแค่เรื่องของเขาเป็นอุทาหรณ์ของชีวิตเขาเท่านั้นเองก็อันนี้มาต่อ คือน้องเขาก็ไม่สนใจไงก็ยังไปอยู่อย่างนั้นตอนหลังฝรั่งก็ จะเชิญออกจากบ้าน แล้วก็เขาบอกเขามีหลักฐานหมด น้องเขาตกใจ อ้าว มีหลักฐาน หลักฐานอะไร ฉันเป็นเมียเธอนะ เธอเป็นเมียฉัน แต่เธอไม่ได้อยู่กับฉัน อันนี้เขาไม่ได้เรียกเมีย เขาเรียกว่าเธอแต่งงานมากับฉันเพื่อเอาวีซ่าเพื่อจะมาทำงาน อันนี้เราทอดทิ้งเขานะหนู พี่พูดให้ฟังตรงๆเลย เราทอดทิ้งเขา เราทอดทิ้งเขา อันนี้ถ้าเกิดว่าเขาทิ้งเราไปแล้วไม่อยู่กับเราเนี่ย หรือว่ามีปัญหาแล้วฟ้องร้องแล้วส่งเรากลับเนี่ย เราก็ต้องทำใจนะกับปัญหานี้นะ เพราะว่าเราทำตัวเราเองนะ คือตอนนี้ก็คุยกันว่า จะทำยังไง คือเข้าสู่โหมดปัญหาที่ว่า ต้องคุยกันแล้ว เพราะว่าถามว่าน้องเขาอะอยากเลิกกับสามีไหม ก็ไม่ได้อยากเลิก แต่อยากจะมาเล่าว่าเขาทำงานมากเกินไปจนลืมสามีตัวเองที่อยู่ที่บ้าน ฝรั่งบางคนเขาโอเค เพราะว่าน้องเขาบอกว่าพี่บางคนน่ะ เพื่อนร่วมงานบางคนน่ะ ผัวเขาไม่เคยว่าอะไรเลยกับการทำงานมากเท่าไหร่ก็ได้ แต่บางคนเขาไม่ยอม ใช่ อันนี้เป็นเรื่องจริง บางคนไม่ยอม รู้ไหมว่าบางคนนะ ที่แต่งงานมากับฝรั่ง บางคนน่ะ ผัวฝรั่งบอกเลยนะ เธอสามารถทำงานได้ ไม่เกิน กี่วันกี่วัน หลังจากนั้นเธอต้องมาอยู่กับฉัน ใช้ชีวิตอยู่กับฉัน ไม่งั้นฉันจะแต่งงานเอาเธอมาทำไม เนี่ยปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นกับหลายๆครอบครัว ไม่ใช่กับน้องคนเดียว อย่างน้องคนเนี้ยทอดทิ้งเขาเกิน หนูก็ทอดทิ้งเขาเกิน หนูก็ไปอยู่ยัน โอ๊ย ไปพักเป็นอาทิตย์มั่ง บางทีนะ วันหยุดวันอะไร แทนที่จะกลับมาอยู่กับเขา หนูก็เป็นแต่ละละ อันนี้มันก็ไม่ถูก หนูรักแต่ครอบครัวตัวเอง พยายามหาเงินส่งเสียครอบครัวตัวเองที่ประเทศไทย แต่หนูลืมไปว่าเขาก็แต่งงานเอาหนูมา ถ้าเขาจะอยากได้ผู้หญิงที่เขาแต่งงานเอาเรามา เขาก็อยากได้ผู้หญิงสักคนที่มาใช้ชีวิตเป็นผัวเมียอยู่กับเขา ไม่ใช่ว่าแต่งงานเอาผู้หญิงคนหนึ่งมา เพื่อให้ไปตะลอนทำงานทั่วบ้านทั่วเมือง โดยที่เขายังใช้ชีวิตอยู่คนเดียว แล้วเขาจะแต่งงานมาทำไมล่ะคะลูก อันนี้เราก็ต้องเข้าใจเขา ถามว่าผัวหนูเป็นคนเลวร้ายไหม ไม่ได้เลวร้ายเลย เราผิดค่ะ เราผิด ถามว่า เอ้า ทำไมคนอื่น เพื่อนคนอื่นเขาไปทำงาน เขาก็ไปทำงานไปพักเป็นอาทิตย์แบบหนู แต่ผัวเขาไม่ว่า หนู ไอ้ที่ผัวเขาไม่ว่า ผัวเขาอาจจะรายจ่ายไม่พอ อยากให้เมียเขามาช่วยรายจ่ายก็ได้ แต่ว่าของหนูเนี่ย ผัวหนูสามารถที่จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างในบ้านได้ เพียงแต่ที่หนูไปทำงาน หนูไปหาเงินส่งครอบครัวตัวเอง สร้างฐานะ สร้างบ้าน สร้างช่อง ซื้อที่ซื้อทางให้ครอบครัวตัวเอง อันนี้มันไม่ใช่หน้าที่เขา ฝรั่งไม่ได้มีหน้าที่ไปซื้อที่ซื้อทางให้ญาติพี่น้องเรา ฝรั่งเขาไม่ได้มีหน้าที่ที่จะไปช่วยค่าเทอมหลานเรา เขาไม่ได้มีหน้าที่ที่จะไปช่วยพี่ชายพี่สาว ลูกหลานเราคนนู้นคนนี้ มีปัญหาอันนั้น เขาไม่ได้มีหน้าที่ เขาไม่ใช่มูลนิธิ ฉะนั้นสิ่งที่หนูทำเนี่ย หนูไปช่วยของหนูเอง ฝรั่งเขาก็ไม่ได้ว่า แต่ว่าอันนี้มันมากเกินไปไง มันมากเกินไปจนที่ว่าหนูลืมไปหรือเปล่าว่าหนูแต่งงานมา ผัวฝรั่งถามว่าเธอลืมไปไหมว่าเธอแต่งงานกับฉันมา ถ้าเธอยังเป็นอย่างนี้อยู่ ฉันจะไปแจ้งที่อำเภอ แล้วก็จะขอหย่า และจะขอยกเลิกวีซ่า แล้วก็ไม่เอาด้วยละ ฉันคิดว่าฉันจะหาเมียใหม่ ที่เขาเป็นเมียฉันจริงๆ มีชีวิตครอบครัวกับฉันจริงๆ ฉันอยากมีชีวิตครอบครัว ทุกคนคะเขาอยากมีชีวิตครอบครัว แต่เราอะ แต่งงานมาเพื่อ หางานทำ อันนี้คือจุดประสงค์ผิดกัน ฉะนั้นเมียฝรั่งหลายๆคนหรือสายฝอหลายๆคน ก่อนที่จะแต่งงานมาคุยกับผัวฝรั่งให้รู้เรื่องก่อนนะคะ ว่าคุณ จะแต่งงานกับเขาด้วยจุดประสงค์ใด ถ้าบอกว่าเธอฉันมีปัญหาครอบครัวทางประเทศไทยอย่างเงี้ย ฉันอยากทำงานให้มากที่สุด เท่าที่ฉันจะทำได้ เธอจะโอเคไหม ถ้าฉันแต่งงานกับเธอ แต่ฝรั่งอ่ะ อันนี้เราพี่ก็ไม่ได้เข้าข้างนะ ฝรั่งนะเขาแต่งงานกับเรามา เขาก็อยากอยู่กับเรานั่นแหละ ไม่มีใครหรอกแต่งงานกับเรามาแล้วเราไปอยู่ตรงนู้นทีตรงนี้ที เดือนนึงกลับมาครั้งนึง อาทิตย์นึงกลับมาครั้งนึง มันก็เหมือน หนูก็เหมือนขาจรอะ ว่างั้นดีกว่า ไม่เหมือนเมีย ฉะนั้น เขาก็ไม่รู้จะแต่งงานมาทำไม เขาก็ยังเหงาเหมือนเดิม เขาก็ยังอยู่คนเดียวเหมือนเดิม แล้วเขาจะแต่งงานเอาเรามาทำไมล่ะ ในเมื่อเราทำอย่างนั้น ถ้าหนูคิดจะทำอย่างนี้นะ หนูคุยกับเขาทีแรก ถ้าคุยกับเขาทีแรกแล้ว ถ้าเกิดว่าเขาโอเคเขายอมหนูก็มา แต่ถ้าเขาไม่ยอมหนูก็ไม่ต้องมา ประมาณนั้น ตอนนี้น้องเขาบอกพี่จริงๆแล้วหนูอะ มาทำงานเนี่ย หนูไม่ได้ตั้งใจถึงขนาดว่าจะแยกย้ายไปอยู่ที่อื่นอาทิตย์นึงกลับมาครั้ง ตอนนี้เหมือนว่าเหตุการณ์มันพาไป ไอ้ความงกของหนูเองที่ว่าอยากไปทำงานไกลๆ เพราะมันมีรายได้เยอะกว่า แล้วก็ถ้าทำงานในเมืองตัวเองรายได้น้อยอะไรประมาณนี้ จนลืมนึกถึงความรู้สึกของสามี ตอนนี้หนูกลับมาทำงานที่เมือง ที่หนูอยู่แล้ว แต่ว่า อยากมาเล่าเป็นอุทาหรณ์ให้ฟังว่า ชีวิตการเป็นเมียฝรั่ง ไอ้ที่งกมากเกินไป นึกถึงแต่งงาน นึกถึงแต่ครอบครัวมากเกินไป จนลืมนึกถึงคนใกล้ตัวที่เอาเรามา ชีวิตหนูเกือบพัง เขาเคยไล่หนูออกจากบ้าน จนเรามาปานีปานอมกันทุกวันเนี้ย ถามว่าชีวิตหนูดีขึ้นไหม ดีขึ้น สามีก็ดีขึ้น คือเขาไม่ได้อยู่คนเดียวเหมือนแต่ก่อน เขาไม่ได้หงอยเหงาเหมือนแต่ก่อน กลับมาเขาก็ดีใจที่เขาเจอหนู ตอนเช้าตื่นขึ้นมาก่อนไปทำงาน หนูก็ทำอาหารเช้าให้เขาไปทำงาน เขาก็ดีใจ คือชีวิตครอบครัวหนูได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อหนูได้มีสติ ที่ก่อนหน้านั้นคิดอยู่อย่างเดียวว่าเราต้องหาเงินให้มากที่สุด เราต้องช่วยเหลือครอบครัวให้มากที่สุด จนลืมนึกถึงเขาไปว่าชีวิตเขา เขาก็ต้องการเราเหมือนกัน เขาแต่งงานเอาเรามา เขาไม่ได้แต่งงานมาเพื่อให้หนูไปทำงานตลอนๆเพื่อสร้างครอบครัวที่ประเทศไทยอย่างเดียว เขาก็อยากมีครอบครัวกับหนูเหมือนกัน หนูอะผิดเอง อันนี้น้องเขาก็ยอมรับผิดนะ เขาผิดเอง แต่พี่จะบอกให้ว่าหลายๆคนอ่ะ ไม่รู้ความผิดของตัวเอง ก็ยังทำแบบนี้อยู่ ที่เป็นแบบนี้มันก็มีผู้หญิงไทยหลายๆคนที่ทำแบบนี้มันก็มีนะ บางคน ถึงขั้นว่าไปทำงานที่ต่างเมืองเป็นเดือนกลับบ้านก็มี แล้วตอนหลังก็ถึงกับเลิกลากันก็โทษผู้ชายว่าฝรั่งไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็มี อันนี้พี่ก็เคยได้ยินมา ก็หลายๆคนนะที่มีปัญหาเนี่ยนะ พี่จะบอกให้ว่า เราจะไปนึกถึงแต่ครอบครัวทางประเทศไทยอย่างเดียวเราก็ต้องอยู่ประเทศไทยเลยเอออยู่ประเทศไทยเลยอยู่มันตรงนั้นแหละหางานทำส่งเสียครอบครัวตรงนั้นตอนนี้เราแต่งงานมาเพื่อจะมาอยู่กับฝรั่งได้วีซาทำงานอยู่กับเขาแต่เรากลับไม่สนใจเขาเลยเราไปสนใจแต่งานอย่างเดียวอยากจะส่งเสียครอบครัวครอบครัวครอบครัวอย่างเดียวอันนี้หนูก็ต้องไปหาไม่ต้องแต่งงานกับฝรั่งไปหางานเลยที่ทำงานต่างประเทศที่มีสัญญากันว่าทำงานปีหนึ่งหรือ2ปีแล้วหนูก็ส่งเงินกลับประเทศไทยเลยคือไม่มีใครเลยที่ประเทศนั้นคือเป็นสัญญาจ้างไปทำงานที่นั่นอย่างเดียวจะดีเสียกว่า ถ้ามาแล้วแต่งงานมากับฝรั่งฝรั่งเขาก็ผิดหวังแล้วฝรั่งเนี่ยจะบอกให้นะยามรัก เขารักจริง เขารักจริงแต่ยามที่เขาอยากจะเขาคิดว่าเขาจะหย่ากับเราแล้วเขาจะต้องเสียเงินให้เราดูแลเราทั้งๆที่เราเป็นฝ่ายผิดอะเขาก็เอาเราจริงเหมือนกันเออเขาก็ศัตรูตัวร้ายนะเขาส่งเรากลับได้นะจะบอกให้อย่าคิดว่าไม่มีนะมีค่ะที่ทำเรื่องเอาเมียกลับหลังจากหย่าเสร็จทันทีเออมีถามว่า เขาไม่มีสิทธิ์อย่างนั้นนี้เขามีหลักฐานที่จะจัดการเรา ฉะนั้นอย่าผยองว่า โอ๊ยฉันแต่งงานมาแล้วฉันจะทำยังไงก็ได้ เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาไล่ฉันมันไม่ได้หย่ากันง่ายๆมันต้องแยกกันอยู่ก่อนอย่างงี้อย่าหัวหมออย่าหัวหมอถ้าฝรั่งมันหัวหมอมั่งอะมันหัวหมอกว่าเราเออฝรั่งมันเก็บทุกเม็ดเก็บทุกเม็ดฉะนั้น หลายๆคนที่เลิกกับผัวฝรั่งแล้วต้องกลับประเทศไทยทันที มีหลายคนค่ะ แต่ หลายหลายคนก็ไม่ได้มาเล่าให้ฟัง บางคนแจ้งจับเมียตัวเองด้วยซ้ำฉะนั้น อย่าคิดว่าผัวฝรั่ง เขารักเราเราจะทำยังไงก็ได้เราไม่ต้องไปสนใจความรู้สึกเขาแล้วถ้าหย่ากันเขาจะต้องส่งเสียเราดูแลเราจนถึง ว่าเราอยากจะอยู่ที่นี่ยังไงก็ได้อย่างงั้นอย่างงี้ไม่จริงไม่จริง เขา หัวหมอกว่าเราหลายเท่านักเขาสามารถเดินเรื่องเอาเรากลับประเทศไทยได้เรานี่ความรู้งูๆปลาๆภาษาก็งูๆปลาๆไม่ได้ทันเขาหรอกฉะนั้นอย่าไปอวดเก่งอย่าไปอวดเลี่ยมกับเขาว่าอุ๊ยฉันไม่กลัวหรอกถ้าผัวหย่านะ เออฉันจะอย่างงั้นฉันจะอย่างงี้บางคนคนไทยบางคนปรึกษาเพื่อน เพื่อนนี่แหละเพื่อนร่วมงานนี่แหละยุดี อันนั้นสิอันนี้สิไม่ต้องไปกลัวนะอย่างงั้นอย่างงี้ฝรั่งมันไม่มีสิทธิ์ทำอย่างงั้นนี้แต่เวลาที่ปัญหาเกิดขึ้นกับเราจริงๆเพื่อนน่ะ มันก็ทิ้งเรามันไม่มาช่วยเราหรอกเพื่อนน่ะจะเข้ามาช่วยเราตรงนี้ไหมไม่ได้เข้าน้องเขาบอกว่าตอนที่เขาทะเลาะกับผัวเขาอะนะ เพื่อนร่วมงานหลายๆคนก็ไม่ต้องไปแคร์ก็หาผัวใหม่เลยถ้าเลิกกันก็หาผัวใหม่เลยจริงๆแล้วคำเนี้ยอย่าพูดเลยความผิดมันอยู่ที่เรา เราทิ้งเขาไป อันนี้ก็ยังโชคดีที่ว่าน้องเขายังมีสติที่ว่ายังกลับคืนมาหาผัวคือไม่ไปตะลอนทำงานแบบนั้นแล้วก็ยังกลับมาอยู่ในเมืองของตัวเองมาอยู่บ้านดูแลผัวโชคดีที่ยังเอาผัวกลับมาได้ ผัวบางคนเขาไม่เอานะคะเขาหาเมียใหม่เออหนูยังโชคดีนะอันนี้เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจค่ะเมียฝรั่งหลายๆคนเนาะที่ใช้ชีวิตในต่างประเทศแล้วก็ ทำแต่งานทำแต่งานจนลืมนึกถึงสามีของเรา และลืมนึกถึงครอบครัวของเราที่อยู่ประเทศนั้น นึกถึงแต่ว่าครอบครัวของเราอยู่ประเทศไทยครอบครัวของเราอยู่ประเทศไทย ถ้าฝรั่งเขาคิดแบบนั้นมั่งว่าครอบครัวของเขาอยู่ประเทศของเขาประเทศของเขา แล้วเขาไม่สนใจแล้วเขาทำแต่งานอย่างเดียวเขาไม่สนใจเราเลย เราจะรู้สึกอย่างไร ฉะนั้นความรู้สึกเขาและความรู้สึกเรา ก็เหมือนกันค่ะ ก็เอาเหมือนเดิมไม่ด่าไม่ว่ากันเป็นกำลังใจให้กันและกัน ฟังเรื่องของเขาแล้วก็เอากลับมาคิดใส่ตัวเองว่าเอ๊ะเราเป็นอย่างนั้นไหมถ้าเราเป็นอย่างนั้น เราก็ย้อนกลับมามองคนหลังที่อยู่ข้างเราว่าเขาก็รอเราอยู่เช่นกัน เขาก็คือครอบครัวเราเช่นกัน ไม่ใช่ว่าครอบครัวเราอยู่ที่ประเทศไทยอย่างเดียวนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ